ค่ะ โอเค สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ รับย้อนหลังด้วยนะคะ รับชมอยู่แล้วก็ย้อนหลังด้วยนะคะ
อืม
วันนี้
อืมครับ <coughs> วันนี้ก็มาพบสมาชิกนะครับเหมือนเดิม
อืม ค่ะ
ครับท่านใดที่เข้ามาชมไลฟ์สดนะครับใน
อืม
ช่อง YouTube นะครับ ก็มาแวะศึกษาเรียนรู้นะครับ
ค่ะ
แนวทางพระสมเด็จ
องค์นี้เป็นทรงพิมพ์ฐานแซมใช่ไหมคะ
ท่านแซมเนื้อก้นคกหรือเนื้อกายศาสตร์นะครับเป็นอีกองค์หนึ่งที่มีความสวย
อืม ใช่ค่ะ อืม องค์นี้จะบอกว่าองค์พระมีความแกร่งมากเลยนะคะทุกคน
<coughs> ธรรมชาติ ครับสวยนุ่มแก่งในตัว
พระองค์นี้เคยผ่านการหล่นมาสามครั้งนะคะเนาะ
ครับ
เคยหล่นมือนะคะ หล่นมือมาสามครั้งนะคะ จะบอกเลยว่า
ครับ อืม
มีความแกร่งใดๆแล้วนะคะ ไม่หักไม่บิ่นนะคะ
ใช่
นะ ไม่บิ่นไม่หักไม่แตกเลยนะคะ นะ เดี๋ยวจะให้ชมสักหน่อยหนึ่งว่า
ครับ
มีความแกร่งยังไงเอ่ยองค์นี้
เนื้อก็จะมีความจัดจ้านมวลสารจัดชัดเจนนะครับ องค์นี้ก็ก็เรียกว่าเป็นอีกองค์เนื้อตุ๊บตับนะ
เดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งค่ะ
สวย <coughs>
อืม
เส้นจุ่มก็จะม้วนนะครับเข้าไป
อื
นะครับ
ม
จะเห็นเม็ดน้ำมวลสารทุกอย่างเลยนะครับ เม็ดดำเม็ดแดงดินนะครับ
ใช่ค่ะ
ดิน
ดินกำแพงแล้วก็เรียกดินซุ้มกอนะคะ
กำแพง เรียกว่าเม็ด เม็ดแดงนะครับ เม็ดก็เหมือนกับว่าเป็นอะไรนะเขาบอกว่าเป็นโกเมนอะไรแดงๆหินแร่
อืม อ๋อเป็นหินเป็นแร่หินโกเมนใช่ไหม
โกเมนนะครับเม็ดขาวเม็ดเนื้อเศษ
อืม
พวกหินแร่เทาแล้วก็เศษเปลือกหอยตำ
เม็ดดำเม็ดขาวก็มีประปรายนะคะ เนี่ย แร่เม็ดดำเม็ดขาวเอ่ยนะคะ แร่หินเม็ดเทาก็มีใช่ไหมคะ
แร่น้ำพีนะครับ
อืม
มีอยู่
โอ้ องค์นี้นะคะ จะบอกว่าเขาเรียกเนื้อก้นคก
อืม
ใช่ไหม
ครับเนื้อก้นคก
เป็น
หรือเรียกเนื้อกายศาสตร์ก็ได้นะครับเนื้อก็จะนุ่ม
เป็นวัดระฆังนะคะองค์นี้ทรงพิมพ์ฐานแซม เนื้อก้นคกนะคะ เนื้อกายศาสตร์เนาะ
ครับ
ประมาณนี้อืม
ดูแล้วนุ่มตานะมวลสารจัดที่องค์หนึ่งนะครับ ที่เป็นพระที่ดูง่าย
อืม
นะครับ
ประมาณนี้เลย
มวลสารชัดเจน
โอ้โห สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ ที่รับชมแล้วก็สมาชิกที่เข้ามารับชมย้อนหลังด้วยนะคะ
อือฮึ
นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ
ครับ
อืม ค่ะ ท่านใดมีอะไรอยากจะสอบถามก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ เรียนรู้ศึกษาด้วยกันนะคะ ก็เป็นแนวทรงพิมพ์มาตรฐานนิยมนะคะ
ครับ
ที่อยู่ในห้าแม่แบบพิมพ์
อือฮึ
วันนี้เรานำเสนอให้สมาชิกได้ชมก็เป็น วัดระฆังนะคะ อีกแม่แบบทรงพิมพ์หนึ่งก็เป็นพิมพ์ฐานแซมนะคะนี่ค่ะ
ครับฐานแซมองค์นี้
เนื้อก้นคกนะคะ องค์นี้
ครับเนื้อนุ่มตาดูง่ายนะครับองค์นี้เนื้อจัดชัดเจนเลยองค์นี้
อืม ใช่ นี่ค่ะ
นะครับ
นี่ค่ะ ดูด้านข้างนิดนึงนะ ชมด้านข้างหน่อย องค์นี้มีความแกร่งนะคะ จะบอกเลยว่าแกร่งมากเลยนะคะทุกคนพระองค์นี้เนี่ยเคยหล่นมือไปสามครั้งแล้ว
ครับ ครับ ใช่
ไม่บิ่นไม่หักไม่แตกเลยนะคะ
ครับนุ่มนอกแกร่งในดูพุทธศิลป์นะครับ
อืม
ธรรมชาติงดงาม
อืม ประมาณนี้เลยค่ะ
ทรงพิมพ์ฐานแซมนะครับ การตัดสวยนะครับเห็น
นี่คือขอบข้างนะคะ นี่มีเห็นแร่มวลสารด้านข้างอยู่นะคะ
<coughs>
ประมาณนี้
นะครับเรียกว่าเนื้อนี่มวลสารนะครับ
ใช่ค่ะ
มีความจัดมากนะครับ
อืม ประมาณนี้ค่ะ
ก้อนเม็ดผงพุทธคุณก้อนมวลสารนะครับ ตุบตับเลยองค์นี้นะครับ
อืม
ดูมวลสารตามสูตรวัดระฆังเลยองค์นี้นะครับ เนื้อ
ค่ะ
จัดจริงๆเดี๋ยวดูข้างหลัง
ชมด้านหลังบ้าง
<coughs> ข้างหลังก็จะเห็นนะครับ มวลสารเหมือนกัน
ค่ะ
มีความจัดจ้านนะครับ มวลสารชัดเจนเลยองค์นี้นะครับ
นี่ค่ะ
มวลสารเนื้อมีความหนึบนุ่มนะครับ มีเศษไม้เศษ ดินซุ้มกอ เศษผงเกสร
อืม ประมาณนี้เลยค่ะ
นะครับ แร่หินเทาเศษเหมือนเปลือกหอยตำพวกอะไรเงี้ยจะ
อืม
โอ้โหอยู่ในนี้เยอะมากนะครับ
จัดว่าครบหมดเลยนะคะ องค์นี้ก็น่าจะประมาณ
ครบสูตร
โอ้โห ร้อยแปดเลยนะคะทุกคน
ครับ
เนาะ
ก็เรียกว่าผงพุทธคุณร้อยแปดชนิดเลยนะครับ
อืม น่าจะร้อยแปดชนิดเลย
หรือเรียกว่าผงวิเศษทั้งห้าอยู่ในนี้
ประมาณนี้นะคะ นี่ค่ะ
<coughs> ครับเนื้อจัด <coughs>
ประมาณนี้เลย
ธรรมชาติ
นี่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้นี่เห็นไหม มีความเหมือนกับเป็นเม็ดพระธาตุผุดขึ้นมา
อืม
นะคะ เดิมทีไม่มีนะคะ แต่ตอนนี้เริ่มเห็นเป็นเม็ดโตๆผุดขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ
ครับ ครับ
องค์นี้นี่ค่ะ ใดๆแล้วก็
อืมเม็ดมวลสารจัดเลยองค์นี้
ใช่ เม็ดมวลสารบางอย่างก็มีความแบบเหมือนใหญ่ขึ้นนะคะ
อืม
อาจจะด้วยเพราะว่าเราสวดมนต์กันนะคะ ตรงนี้เนาะ
ครับ
สวดมนต์แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ มวลสารใดๆแล้วก็ไม่คงอยู่เหมือนเดิมเนาะ
ครับ ใช่นะครับมันจะมี
มีการเปลี่ยนแปลงอยู่
ความอัศจรรย์ให้เห็นนะครับเม็ดมวลสารทุกอย่างนะครับ
อืม จริงค่ะ
มันก็จะมีอะไรปรากฏ
อืม
บางทีคนห้อยพระไปเนี่ยนะจะมีพวกแร่เหล็กไหลเม็ดพระธาตุนะครับผุดขึ้นมา
อืม ประมาณนี้
นะครับ หรืออาจจะเป็นเศษเขาเรียกว่าเศษแร่ทอง หรืออาจจะเป็นเศษนะครับ แร่เงินยวงบางทีปรากฏอย่าง
อืม
คาดไม่ถึงนะครับ
ใช่ค่ะประมาณนี้ค่ะ
บางทีถ้าก็ขึ้นมาปรากฏแล้วก็หายไปก็มีเรื่องธรรมชาติเนาะ
อืม ใช่
เรื่องความอัศจรรย์อันนี้ก็
แร่เหล็กไหลเอยนะคะเนาะ
อืม
ของเราก็เคยมีบ้าง
<coughs>
ใช่ไหม
ใช่ครับ
ตอนนี้ก็ไม่สามารถนำมาลงกล้องให้สมาชิกได้ชมเลยนะคะ
ก็มี ครับ เรียกว่าความอัศจรรย์เนาะ
อืม ท่านก็มีมาปรากฏ
อันนี้เป็นความเชื่อศรัทธาเนาะตรงนี้นะครับ
นี่ค่ะ ด้านข้างนี้จะมีความแอ่นงอๆนิดนึงนะคะองค์นี้นะ
อืม
นี่ค่ะ เหมือนกับตามกาลเวลา
อือฮึ
ใช่ไหม ตามกาลเวลาเลยนะคะ
ครับ
มีแอ่นมีงอหน่อยนึงนะคะ ทุกคน ประมาณนี้นะคะ สมาชิกที่ท่านใดที่รับชมอยู่นะคะ
อืม
นี่ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เป็นทรงพิมพ์ฐานแซมนะคะ วัดระฆัง
ครับ เขาเรียกเนื้อตุ๊บตับนะ
อืม ประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อตุ๊บตับเลยนะคะ
<coughs> ครับ
มวลสารค่อนข้างจัดมากนะคะ
ครับ
องค์นี้มีความแกร่งเขาบอกว่าอีก
ครับ
ยี่สิบ ปีข้างหน้าเนี่ย องค์นี้เนี่ยจะกลายเป็นหินแล้วนะ
เป็นหินเลยใช่ไหมครับ
จริงๆ สมาชิกนะคะที่บอกไว้ในช่องทาง TikTok นะ เพราะว่าอาจารย์ก็ออกไปไลฟ์ช่องทาง TikTok ทุกวันเลยนะคะ
อือฮึ
ใครที่ติดตามช่องทาง
<coughs>
TikTok ก็อาจจะเห็นองค์นี้ผ่านตามมาบ้างเพราะว่าเราไปลงให้กับสมาชิกช่องทางนั้น
ใช่ครับ
ศึกษาเรียนรู้ด้วยกันอยู่เหมือนกัน
ครับ องค์นี้ก็ดูง่ายองค์ครูองค์หนึ่งนะครับที่เนื้อจัดชัดเจนเลยองค์นี้
อืม ใช่ค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ
<coughs>
ที่เข้ามารับชมนะ ทั้งสมาชิกที่รับชมอยู่แล้วก็ย้อนหลังด้วยนะคะ
อือฮึ
นี่ค่ะ
ครับองค์นี้ก็เป็นเนื้อนิยมแม่แบบในการศึกษามวลสาร
อืม อืม
พระสมเด็จนะครับ เป็นอีกองค์หนึ่งที่มวลสารจัดชัดเจน เนื้อจัดจ้านเลยองค์นี้
ค่ะ
นะครับ เป็นเนื้อที่นิยมเล่นในวงการนะครับ
ค่ะ
ถือว่าเป็นพระที่โอ้โหสูตรมวลสารนี่ชัดเจน
อืม นี่ค่ะเม็ดส้มเม็ดส้มนะคะ
ดูง่ายองค์หนึ่ง
ดินซุ้มกอนะคะ
ครับ
โอ้โห เม็ดดำ เม็ดดำนะคะ เห็นไหมคะเนี่ย
อือ
เม็ดดำ
นะครับ
เม็ดขาวนะคะโอ้โห
เนื้อนะครับ เนื้อก้นครกนะครับองค์นี้
ตะกรานเลยนะคะเนี่ย
<coughs>
เม็ดขาวๆนี้ก็เรียกเปลือกหอยตำด้วยใช่ไหม
ใช่ เศษเปลือกหอยตำ
อยู่ในนี้นะคะ รวมหมดในนี้เลยนะคะ
อืม
จะบอกว่า ร้อยแปดอย่างเลยก็ว่าได้นะคะ
<coughs>
องค์นี้มากมายจริงๆนะคะ นี่ค่ะ มากด้วยพุทธคุณนะคะ มวลสารจัดองค์หนึ่ง เนื้อแกร่ง
ครับ
มีความแกร่ง
เนื้อนุ่มครับ
มีความนุ่มนอกแกร่งใน
ครับนุ่มนอกข้างใน
องค์นี้อ่า ประมาณนี้นะ มีความแบบว่าแกร่ง นุ่มนอกแกร่งในนะคะ
อืม ใช่ ธรรมชาติดี
อืม ขายใหม่ครับนะคะ
อืม
คุณอะไรเนี่ยถามมา คุณเอกเหรอคะ คุณเอก
อืม
คุณเอกไหมคะ อืม
อืม
เอกลักษณ์เหรอคะ
อืมเอกรัตน์
ชื่อ เอกราชไหม หรือยังไง
เอกรัตน์ <chuckles> อืม
เอกรัตน์เหรอคะ ขายไหมเหรอคะ องค์นี้อาจารย์
อืม เป็นการศึกษา
ได้เอามาให้สมาชิกชมเนี่ย เป็นแนวทางการศึกษาเรียนรู้
แบ่งปัน
บางองค์ก็มีแบ่งปันอยู่
ใช่
อ่า
แบ่งปันก็มีนะครับ
องค์นี้มีแบ่งปันไหม องค์นี้ได้แบ่งปันไหม
องค์นี้ก็ราคาค่อนข้างสูง
ถ้ามีเปิดแบ่งปันให้พาราสูงนิดนึงนะคะ
<coughs>
คุณเอกรัตน์เนาะ
อืม
ประมาณนี้นะคะ ถ้าสนใจก็สอบถามส่วนตัวกับอาจารย์ได้นะคะองค์นี้เนาะ
อืม
ทักที่ข้อความมาแล้วก็เดี๋ยวให้ช่องทางการติดต่อกลับไปนะคะ นี่ค่ะ
ครับ
ประมาณนี้ อือฮึ คือจะบอกว่าองค์นี้หล่นมาสามครั้งนะคะ เนาะ หล่นมาสามครั้งแล้วก็พระไม่เป็นไรเลย
อืม
จริงๆ ไม่หัก ไม่แตก ไม่บิ่นนะคะ ใดๆแล้ว นี่ค่ะ คือคือองค์นี้ผ่านการล้างมา ใช่ไหมอาจารย์
อืม
พระเนี่ยผ่านการล้างมานะ
อืม
ทุกคนก็เลยเห็น
ล้างคราบผิวออกเป็นเนื้อใน
เห็น เนื้อในเนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดชัดเจนนะคะประมาณนี้
<coughs> อืม ครับ
เพราะว่าผ่านการล้างมา นี่ค่ะ เห็นชัดเจนเลยนะคะแร่ดินซุ้มกอประมาณนี้
ครับ
นี่ค่ะ อย่างนี้เลยค่ะ
อืม
ประมาณนี้เลยนะ ให้สมาชิกได้ชม ก็มีเห็นเป็นเศษ เศษอะไรนะ เศษเม็ดสี อ่า เขาเรียกอะไรอะ เศษด้ายแดงขึ้นมาปรากฏอยู่
อือฮึ
เห็นปลาปลาอยู่เมื่อกี้นี้มีเศษด้ายแดงขึ้นมา
องค์นี้มวลสารจัดเลยนะครับครบสูตรเลยองค์นี้
ใช่ ถูกค่ะ
นะครับ
อืม
พุทธศิลป์นะพุทธศิลป์ก็ถือว่านะครับได้ธรรมชาติมากนะมวลสาร
ใช่ องค์นี้ก็
สวยงาม
อืม ประมาณนี้นะคะ เป็นวัดระฆังนะคะ ทรงพิมพ์ฐานแซมนะคะ เนื้อก้นครกนะคะ
<coughs> ครับ
หรือว่าเขาเรียกอีกเนื้อนึงว่าเนื้อกายศาสตร์ใช่ไหม
อืม
ประมาณนี้นี่ตรงนี้ร่องรอยกันนะคะ ยุบยุบของมวลสารเนี่ย
ใช่รอยยุบรอยลานธรรมชาตินะครับเส้นซุ้มนี่ม้วนหดตัว
ก้อนมวลสารด้านใน อืม ใช่
นะครับม้วนหดตัวได้ธรรมชาติจริงๆตรงนี้
ค่ะ อืม
<coughs>
ประมาณนี้นะคะ สวัสดีค่ะนะคะ
ครับ ครับ
อือฮึ นี่ค่ะ
ครับ
อย่าลืมนะคะฝาก
ท่านใดสงสัยก็
ฝากติดตามช่องทาง TikTok ด้วยนะคะ ท่านใดที่เข้ามารับชมนะคะก็ฝากแชร์
อืม
ฝาก ฝากแชร์ ฝาก ฝากแชร์ แล้วก็ฝากติดตามช่องทางนี้ด้วยเหมือนกันนะคะอืม
ครับ
ค่ะ อ่ะ อีกองค์นะคะเนี่ย สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านด้วยนะคะอ่า
ครับ
ใช่ นี่ค่ะ อย่าลืมนะคะ อย่าลืม อ่า ฝากแชร์ ฝากแชร์ ฝากกด อ่า หัวใจให้ด้วยนะคะ ประมาณนี้ อ่า นี่ค่ะ องค์นี้ งดงาม อือฮึ นี่ค่ะ ท่านใดสนใจก็สอบถามมา
อืม
อ่า ข้อความส่วนตัวได้นะคะตรงนี้ทักมาถามได้
ครับ
อือฮึ
มาดูนะครับองค์นี้เกศบัวตูมนะครับ
ใช่ ทรงพิมพ์เกศบัวตูมนะคะ อืม องค์นี้ก็เป็นวัดระฆังเหมือนกัน
วัดระฆัง
อ่า วัดระฆังเหมือนกันนะคะ องค์นี้นะคะ
ครับ
อ่ะ ดูภาพรวมกันสักหน่อยหนึ่ง นี่ค่ะ โอ้โห
อืมจัดจ้านเลยครับนี่ก็เป็นเนื้อก้นครกเหมือนกัน
นี่เขาเรียกเนื้ออะไรคะเนี่ย อืม วัดระฆังเนื้อก้นครกเหมือนกันโอ้โห
<coughs> อีกองค์หนึ่งนะครับเป็นพิมพ์ทรงเกศบัวตูมองค์นี้
องค์นี้เป็นทรงพิมพ์เกศบัวตูมนะ เมื่อกี้เป็นทรงพิมพ์ฐานแซม
ใช่นะครับเป็น ฐานแซมนะครับก็คล้ายกันเนื้อคล้ายๆก้นครก
อ่า มีความคล้ายๆ
แต่องค์นี้ก็จะเป็นมวลสารจัดอีกองค์หนึ่งนะครับ
โอ้ เรามองเห็นแร่ แร่ แร่เม็ดเทานะแร่หินเทาเห็นชัดเจนนะคะ
แค่เทา
ตรงนี้ก็ดินดินซุ้มกอ
ใช่นะครับชัดเจน
นี่ค่ะ อ่า ใกล้ๆอย่างนี้เลยค่ะ ทุกคนเห็นภาพรวมกันชัดๆเลยนะคะ
อืม
เดี๋ยวลงกล้องให้สมาชิกได้ชมกันนะคะ
อืม
ประมาณนี้ สวัสดีนะคะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะคะ ทั้งที่รับชมอยู่แล้วก็เข้ามาย้อนดูด้วยนะคะ ประมาณนี้
ครับ
นี่ค่ะ นี่ค่ะ
องค์นี้นะครับก็เป็นองค์ที่มีเม็ดมวลสารจัด
และหินเทาเมื่อกี้เนี่ยเห็นชัดเจนเลย
อือนะครับเม็ดมวลสารนะครับค้นพบอีกองค์หนึ่งที่มี
อืม
เม็ดมวลสารที่เต็มไปด้วยเป็นก้อนๆนะครับ นะครับมีแร่ มวลสารนะครับหลายหลากเลยนะครับดินกำแพงและดินซุ้มกอ
ค่ะ
นะครับเศษแร่หินเทาเศษเปลือกหอยตำ แร่น้ำพีนะครับก็มีปะปนกันมากมาย
อืม ค่ะ
นะครับดูแล้วทำให้เป็นพุทธศิลป์ที่ธรรมชาติ ก็จะมีคราบผงปูนผงชอล์กนะครับขึ้นคราบแป้งแคนไซต์ขึ้นมา
อืมค่ะ
ทำให้มองเห็นเรื่องของคราบแป้งนี่โอ้โห นะครับ ขึ้นผุดขึ้นมาแล้วทำโดยธรรมชาตินะครับ <coughs> นะครับเขาจะขับแคนไซต์ขึ้นมาจากเนื้อพระออกเป็นคราบแป้งนะครับ นี่คือความเก่านะครับ
อื้อฮือ
ขับแคนไซต์ออกมาให้เห็น
ค่ะ
นะครับเนื้อตุบตับเลยก็ว่าได้วันนี้นะครับเป็นทรงพิมพ์เกศบัวตูม
โอ้ เห็นคราบแป้งเนี่ยตามซอกตามอะไรชัดเจนเลยนะเมื่อกี้นะคะ
อืม
นี่ค่ะ
ครับ
อื้อฮือ คราบแป้งตามซอก
ทรงพิมพ์ครับมีความเด่นสวยงาม
อือฮึ ประมาณนี้เลยค่ะ
อืม
เนี่ย
นะครับมีแร่น้ำพีเม็ดมวลสารเป็นก้อน
เม็ดมวลสารขึ้นมาเยอะเลยอะ
ๆสุดๆเลย ดูครับแคนไซต์เลยครับแป้งขึ้นมา
นี่ค่ะ เส้นด้ายแดงก็มีปรากฏอยู่
อืมใช่
นะคะ
เดี๋ยวนะ มีเม็ดมวลสารเป็นเม็ดเป็นก้อนให้เห็นชัดเจน
อืมเป็นก้อนๆขึ้นมาชัดเลยค่ะนี่ค่ะ
นะครับตรงนี้สวยเส้นซุ้มก็จะมีรอยหดตัวเข้าไปเหมือนกัน
อืม ประมาณนี้ค่ะ
นะตรงนี้ก็มวยผมแล้วก็มี ดอกบัวตูมอยู่ด้านบนนะครับ
อืม ทรงพิมพ์นี้นะคะ
อยู่ด้านบน
ประมาณนี้
มวยผมธรรมชาติเลยตรงนี้
ตรงพระพักตร์ท่านนี้ก็มีแร่หินด้วยค่ะ แร่หินเม็ดเทาเนาะ
อืม ใช่
อ่า นี่ค่ะ เห็นชัดเจนเลยนะคะ
ตรงนี้สวยนะครับธรรมชาติมากเลย
อืม ค่ะ
นะครับทรงพิมพ์เกศบัวตูม นี่นะเห็นไหมเม็ดแร่
โอ้โห
แร่น้ำพี้ให้เห็น
เยอะเลยนะคะเนี่ย
อืม เนื้อเม็ดตุบตับเลยสำหรับองค์นี้นะครับ
อือหือสุดๆเลยค่ะองค์นี้
มีที่มวลสารชัดเจน
ทรงพิมพ์เกศบัวตูมนะคะ องค์นี้ก็เป็นอีกองค์หนึ่งนะคะ ที่มวลสารค่อนข้างเยอะ
ครับ ครับ
อ่าจัดจ้านเหมือนกันนะองค์นี้
อ๋อ
อือหือ
ครับองค์นี้ก็มีองค์นะครับที่ดูง่ายนะครับมวลสารจัด
ชมด้านข้างบ้าง ค่ะ อืม
นี่นะครับดูด้านข้างนะครับก็จะเห็นโอ้โหมวลสารเยอะเลย
ค่ะ
นะครับเม็ดผงพุทธคุณเป็นก้อนๆเลยนะครับเม็ดดำเม็ดแดง
ค่ะ
นะครับเม็ดขาวขุ่นก็มีหมดนะครับอันนี้ ถือว่าเป็นองค์เนื้อตุ๊บตับอีกองค์หนึ่งนะครับที่มีมวลสารจัดจ้านนะครับ
ค่ะ
ครับมวลสารเขาจัดจ้านเลยเนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับมวลสาร มีผงปูนผงชอล์กนะครับเรียกผงแป้งนะครับ ขึ้นมาเต็มเลย
อืมค่ะ
นะครับมีรอยตัดให้เห็นพุทธศิลป์ที่ธรรมชาติมาก
อืม ประมาณนี้นะคะ
อืม
เนี่ยทุกคนเห็นเนาะ สวัสดีนะคะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะที่รับชมนะคะ
ครับ
แล้วก็สมาชิกที่เข้ามาร่วมรับชมย้อนหลังด้วยนะคะ สวัสดีนะคะค่ะ ท่านใดมีอะไรอยากจะสอบถามคอมเมนต์เข้ามา
ครับ
สอบถามพูดคุยได้นะคะ
ครับ มาดูข้างหลังนะฮะจะเห็นเม็ดมวลสารเต็มเลย
ค่ะ
นี่นะครับ ดินซุ้มกอเศษนะครับ เศษแร่หินเศษเม็ดพระธาตุคล้ายๆเม็ดพระธาตุขาวขุ่น
อืม เขาเรียกเป็นเศษอ่า
นะครับ ผงพุทธคุณ
เยอะมากเลยนะ เม็ดพระธาตุขาวขุ่นก็เยอะ
เยอะ
เม็ดผล
อืม
ผงพุทธคุณก็มากเลย เนี่ยประปราย ดูสิ โอ้โห อย่างนี้เลยเหรอ
อืม ครับ
ขึ้นมาอย่างนี้เลยเหรอ
เนื้อก้นครกนะครับ เนื้อก้นครกเหมือนกัน
อืม
เนื้อจัดชัดเจนนะครับองค์นี้
ประมาณนี้นะคะ
อืม
เหมือนว่าข้างหลังเนี่ยดูเหมือนกับมี
อืม
อ่า มวลสารเยอะมากนะคะ แต่ใดๆแล้วหลังเนี่ยนุ่มลื่นมากเลยนะทุกคน
ใช่ อืม
เนี่ยองค์นี้เนี่ยมีความแบบว่าหลังเนี่ยนุ่มลื่นนะคะ นุ่มมือลื่นมือนะคะ
ใช่
อย่างเงี้ย
ครับ
เหมือนกับว่าคาบไขมาเคลือบอีกทีหนึ่งใช่ไหม
อืมใช่ เป็นไข
เป็นไขเคลือบอีกทีหนึ่งนะคะจากที่เราส่องให้สมาชิกดูเมื่อกี้เนี่ย
ขึ้นจากเนื้อพระ อืม
นี่ค่ะ เห็นเป็นเหมือนกับว่าอย่างเงี้ย
อืม จับเรียบมือ
แต่ใดๆแล้วพอลูบๆไปแล้วเนี่ยนุ่มมือลื่นมือนะคะ
ครับนี่แหละความเป็นเสน่ห์มวลสารแล้วก็
อาประมาณนี้เลยนะคะ
พุทธศิลป์นะครับจับดูก็
ไม่ได้สะดุดมือเลยนะคะ มวลสารเยอะอย่างนี้ก็จริง แต่
อืม
เมื่อกี้ลูบๆแล้วมีความนุ่มลื่นมือมากๆเลยนะคะ
อืม
อย่างนี้เลยค่ะ ประมาณนี้
เนื้อเป็นก้อนๆเลย
นี่ค่ะ อา ประมาณนี้เลยนะคะ โอ้โห องค์นี้มวลสารเยอะมากนะคะ ภาพชัดมากครับอาจารย์
ชัดเลยใช่ไหม
ค่ะ คุณมารุตใช่ไหมเอ่ยนะคะว้าวสวัสดีค่ะนะคะ
ใช่ใช่
ตามเข้ามารับชมช่องทางนี้ด้วยนะคะ
อืม
ฝากแชร์ๆหน่อยนะคะ ท่านใดรับชมอยู่นะคะ ฝากแชร์นะคะ ฝากแชร์แบ่งปันหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ
อืม
ก็ปกติแล้วก็จะไลฟ์ อาจารย์จะไลฟ์อยู่ช่องทาง TikTok นะคะทุกคนเนาะ
อืม ครับ
ถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่องทาง TikTok อาจารย์ก็ฝากติดตามช่องทาง TikTok นะคะ ถ้าอยากจะติดตามก็เดี๋ยว สอบถามมานะคะ เดี๋ยวก็ให้รายละเอียดไปอีกทีหนึ่ง ประมาณนี้นะคะแล้วก็ด้านข้างก็จะประมาณนี้
ครับ ใช่นะครับ
นี่ค่ะ ให้สมาชิกได้ชมกัน
อ๋อ
ประมาณนี้
ดูธรรมชาติมากเลยเนี่ย
ทรงพิมพ์เป็น เกศบัวตูม
อือฮึ ทรงพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ การตัดสวย
ใช่
กับตัดคม
เหมือนช่องทางนี้คล้ายๆว่าได้ส่ององค์จริงไปด้วยกันนะคะ ก็ปกติเราไลฟ์ช่องทาง TikTok ก็ถือว่าภาพชัดระดับหนึ่งแล้วนะ
อืม
ถือว่าภาพชัดแล้วนะคะทุกคนเนาะ
อืม
สมาชิกที่รับชมนะคะ ที่คอยติดตามชมไลฟ์สดอาจารย์อยู่เรื่อยๆจะรู้นะว่า อ๋อ ถ้าช่องทางนี้ภาพจะชัดขึ้นคมขึ้น
ใช่
ประมาณนี้
คมชัดเลยนุ่ม
ใช่
นะครับนุ่มตา
องค์นี้เหมือนจะมีไข่ขึ้นมาแล้วนะ
ใช่
ใดๆแล้วเนี่ยค่ะ องค์พระเนี่ยเนื้อจะมีมีไข่ขึ้นมาบ้างแล้วนะคะ
เนื้อยังอ่อนเลย <coughs>
เนี่ยเงาเงาฉ่ำๆขึ้นแล้วนะคะ
อืม
ประมาณนี้มีความเงาเงาฉ่ำๆขึ้นแล้วอ่ะ
อืม
เนี่ยไข่จะขึ้นมาแล้วนะคะ
ใช่ธรรมชาติ
ก็ถือว่าเป็นอีกองค์ใช่ไหม
อืม
ที่ไม่ค่อยได้พบเจอนะคะ เนื้อแบบนี้นะคะอ่านะคะ ค่อนข้างที่จะพบเจอน้อยแล้ว
ใช่ครับผม
อืมนะคะทรงพิมพ์เกศบัวตูมนะคะ องค์นี้เป็นวัดระฆังนะคะ
อืมอืมครับ
งดงาม อ่ะอีกสักองค์นะคะ ทุกคนเนาะ
ครับพิมพ์พระประธานตรงนี้
ค่ะ ท่านใดรับชมก็ฝากแชร์แชร์ให้หน่อยนะคะ ฝากแชร์ไลค์หน่อยนะคะอืม ฝากแชร์ฝากเคาะหน้าจอให้หน่อยนะคะกดกดหัวใจให้อาจารย์นิดนึงอ่ะ
ดูองค์นี้พิมพ์พระประธาน
ค่ะ กดไลค์กดแชร์นะคะ แบ่งปันตรงนี้ ตรงนี้คือจะบอกว่าเป็นยุคต้น
อืม
ใช่ไหม
ยกต้นนะครับหลวงสิทธิการ
อ่า องค์นี้จะบอกเลยว่า
กับพิมพ์สวยงามองค์นี้
ใช่เป็นยุคต้นๆเลยนะคะ องค์นี้เป็นยุคของหลวงสิทธิการนะคะ
อืม
เป็นสมเด็จวัดระฆังพิมพ์พระประธาน ค่ะ
ใช่
ยุคหลวงสิทธิ์
เส้นสูงก็จะหนาใหญ่ส่วน
ใช่ค่ะ
นะครับได้ส่วนเลย นะครับงดงามเข้มขลัง
ซุ้มมีความมีเสน่ห์ทั้งเส้นซุ้มนะคะ
ใช่องค์พระกลางแกะได้ส่วน
ซุ้มมีความคมลึกนะคะ ทุกคนนะคะ ประมาณนี้
อืม
แล้วก็ปิ้นออกใช่ไหมพุทธศิลป์เขา
พุทธศิลป์ ใช่พุทธศิลป์งดงามมาก
ประมาณนี้ อืม งดงามค่ะอ่ะเราชมดู อ๋อ มีเส้นด้ายแดงด้วยนะคะอาจารย์
อืม มีปรากฏเองอันเนี้ยนะครับ
ใช่ มีมาหายไป
เป็นสิ่งอัศจรรย์
มีมาหายไปนะคะ
ใช่
มวลสารพระสมเด็จเนี่ยจะบอกเลยว่าใดๆแล้วก็มีอะไรอัศจรรย์อยู่เรื่อยๆนะคะ ท่านใดส่องชมเรื่อยๆนะคะ ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงของมวลสารนะคะ
อืม
มีมาหายไปนะคะ ตรงนี้นะคะ อ่ะพระเกศจะมีเอียงซ้ายนะคะ
สวยนะครับ
องค์นี้เนาะ
อืม
เห็นพุทธศิลป์
<coughs> ใช่เอียงซ้าย
มีการเอียงซ้ายนะคะ พระเกศเอียงไปทางซ้าย
นะครับเนื้อนี้ตุ๊บตับเลยนะครับเนื้อจะจัดนะครับเหมือนกับข้าวสุกผสมกล้วยผสมเกสร
อืม
เนื้อทำให้หนึกแน่นนุ่มนะครับ ดูเส้นซุ้มก็ได้ส่วนพอดีเลยถ้าองค์ใหญ่
ใช่ไหมคะ
นะครับ
มีการแตกลานนะคะ
เส้นซุ้มนี่ใหญ่
เนี่ยร่องรอยการลานแบบธรรมชาติ
อืม
ใช่ไหม ตามกาลเวลาเลย
ใช่ รอยรักน้ำเกลี้ยงออกไปนะครับ
อืม
ตรงนี้ก็นะครับยังมีเศษรักน้ำเกลี้ยงนะครับขึ้นมา
อืม ใช่ไหมคะ
นะครับยังขึ้นมาปรากฏอยู่ มีครับแก่นไซส์นะครับยังติดอยู่กับผิว
อืม
ตรงนี้ สวยมาก
ค่ะ
ลึกคมตรงนี้
มีความลึกคมนะคะทุกคน
อืม
สวัสดีนะคะ ท่านใดรับชมนะคะ คอมเมนต์ทักทายกันได้นะคะ สวัสดีทั้งสมาชิกที่รับชมแล้วก็ที่มาย้อนหลังด้วยนะคะ อ่า ประมาณนี้ค่ะ องค์นี้
รักน้ำเกลี้ยงยังติดอยู่เดิมๆนะครับ
อืม ใช่ค่ะ
แล้วดูข้างหลังดูรายละเอียด
อ่ะ ชมด้านข้างก่อนนะคะ
อืม ตรงนี้สวยรอยยุบรอยมวลสารหลุดธรรมชาติเขา
อืม นี่คือขอบข้าง
อืม
มีดินซุ้มกอด้วยนะ ขอบข้างองค์นี้
รอยลักน้ำเกลี้ยงติดอยู่นะครับเดิมๆตรงนี้สวยนะครับ
ค่ะ
ผิวก็อาจจะมีรอยล้างอยู่บ้างแต่ว่าเศษลักน้ำเกลี้ยงติดอยู่กับผิวอยู่นะครับ สมัยก่อนก็จะใช้ลักน้ำเกลี้ยงเนี่ยลักยางไม้พวกนี้นะครับจะจุ่มชุบกันพระเนี่ยสึกหรือกันพระ
อืม อื ม
นะครับกันพระสึกไปอะไรไปนะครับ เวลาถูหรือโดนอะไรเนี่ยมันจะเป็นรอย
โปอ่าเขาเรียกว่าให้ ถนอมมวลสารของพระใช่ไหมคะ
<coughs> ใช่เนื้อมวลสาร
อา
<coughs> สมัยก่อนก็จะลงรักลงรักอะไรแบบแบบชาวบ้านอะนะครับ
อ๋อ
<coughs>
คือ ส ยุคสมัยก่อนนี่เขาใช้เป็นพวก
อืม
อ่า ยางไม้ใช่ไหม
อือฮึ
อ่า มาจุ่มนะคะ ใด ๆ แล้วก็เป็นการถนอมนะคะ มวลสารนะคะ ให้คงอยู่นาน ๆ ใช่ไหมคะ
อืม
ประมาณนี้ นี่คือข้างหลังนะคะ
อืมด้านหลังรอยหลุดรอยเทาะไปนิดหน่อย
ใช่ อืม
นะครับรอยล้างรอยอะไรไปยังเห็นธรรมชาติจริงๆของนี้นะครับ
ใด ๆ แล้วก็หนีธรรมชาติไม่ได้อีกองค์นะคะ
อืมธรรมชาติผิวรักน้ำเกลี้ยงติดเดิมๆนะครับเนื้อนิยมเลยเนื้ออย่างเงี้ยนะครับเนื้อตามสูตร
อาประมาณนี้ อาค่ะ อือฮึ ค่ะ ประมาณนี้
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมเนาะแล้วก็อย่าลืมนะฮะท่านที่ตามมาดูย้อนหลังไลฟ์สดนะครับในวันนี้ก็อย่าลืมช่วยแชร์ไปด้วยกันแล้วกันเนาะ
ก็ท่านใดรับชมก็ ใช่ค่ะฝากแชร์นะคะ ฝากแชร์ ฝากกดไลก์ กดแชร์ด้วยนะคะ
ครับ
นะคะ ถ้าหากอยากจะเข้าไปชมอีกช่องทางหนึ่งนะคะ ช่องทาง TikTok ก็คอมเมนต์มาได้นะคะ
ครับ
เดี๋ยวจะไปให้รายละเอียดตรงนี้อีกทีหนึ่งนะคะ
ครับกดติดตามได้เลย ได้นะครับ
ค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปมานะคะ เนาะ ค่ะขอบพระคุณมากเลยวันนี้ที่เข้ามาร่วมชมกันนะคะ
ครับ ครับ
นะคะ ขอบพระคุณจริง ๆ นะคะ เดี๋ยวเราก็ออกมาแบ่งปันให้สมาชิกชมอยู่เรื่อย ๆ นะคะ เป็นพระสมเด็จแนวมาตรฐานนิยมนะคะ
ครับ ถูกต้องครับ
ค่ะ บางองค์ก็มีแบบพาราแบ่งปันได้นะคะ
ครับ
ท่านใดสนใจก็สอบถามมานะคะ
ครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะ